กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม eieiko คาสกิคนเดิมคนนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเซิร์ฟ หกสิบเอ็ด นั่นเองครับผมเออสำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวอันดับหนึ่งเช่นเคยนะครับแต่ว่าอันดับหนึ่งคนนี้นะฮะผมบอกได้เลยดีกรีไม่ธรรมดานะฮะก็คือชายผู้นี้นะครับได้รับชัยชนะนะฮะชนะคุณมิสอีฟนั่นเองครับผมผมบอกได้เลยนะคะคุณมิสอีฟได้พ่ายแพ้ให้กับคนนี้ไปนั่นเองครับอ่าการันตีนะฮะมาจากมิสอีฟเองเลยนั่นเองครับผมชายผู้นั้นก็คือคุณ GodHappy นั่นเองครับผมสำหรับทีมรวมนะฮะอยู่ที่ สี่สิบเก้า ล้านนั่นเองครับคราวนี้นะฮะก่อนที่เราจะพาไปดูตัวละครภายในกันนะฮะหรือว่ารับชมกันก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนะครับ เอาละครับเรามาดูตัวละครภายในของคุณแฮปปี้นะฮะจากกิลด์ Immortal กันดีกว่าครับนี่สำหรับตัวละครนะก็มีอยู่หกตัวตามนี้แหละครับหมาเฝ้าบ้านแมนหกดาวห้าดาวม่วงปู่บอมนะครับห้าดาวสองดาวม่วงซอมบี้แมนครับห้าดาวสี่ดาวม่วงเจนอนนะฮะหกดาวห้าดาวม่วงโกคัตสึหกดาวห้าดาวม่วงนะฮะและก็ยุงแดงหกดาวห้าดาวม่วงกันไปเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าคนนี้โหดจัดจัดนะฮะ ห้าดาวม่วงเกือบทุกตัวเลยนะครับคราวนี้นะครับเรามาดูดีกว่าว่าเขาใช้อะไรบ้างเซตอะไรหรือว่าแผ่นการ์ด buff อะไรต่างๆนะฮะคราวนี้เรามาดูตั้งแต่หมาเฝ้าบ้านแมนเลยครับสำหรับหมาเฝ้าบ้านแมนนะฮะค่าพลังอยู่ที่เก้าล้านนะครับ เอช พี อยู่ที่ สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นโอ้โหเลือดหนักๆหน่วงๆนะฮะและเรามาดูในส่วนของการ์ดนะครับก็จะมีปอกคอหมาสามดาวนะครับแล้วก็ตราระดับ S หกดาวในส่วนชุดต่างๆนะครับก็หกดาวเหมือนกันนะฮะโอ้เรามาดูออฟภายในกันดีกว่า เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ครับ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์แถมมีโบนัสเปอร์เซ็นต์เป็นออฟเพิ่มเข้ามาอีก สี่จุดห้า นะโอ้โหไม่น่าเลือดถึง สิบเอ็ด ล้านนะครับแล้วก็ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์นะฮะในส่วนการ์ด buff นะครับก็ใส่ไปเลยครับหกดาวเหมือนกันฮะก็จะเป็น เอช พี เหมือนกัน เอช พี สามแถวนะฮะเป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลยโอ้โหแล้วก็มีอีกแถวหนึ่งนะครับเป็น เอช พี ธรรมดานะฮะเลือดหนักๆเลยทีเดียวคราวนี้นะครับก็มาดูมี เอช พี นะฮะแล้วก็ เอช พี สามแถวมีผลต้านทานมีผลแม่นยำนะครับแล้วก็ในส่วนการ์ดนะฮะก็จะมี เหมือนกันฮะโล่คุ้มกันนะถ้าเกิดโล่คุ้มกันแตกก็จะ buff ค่า เอช พี ให้เข้าไปนะครับแล้วก็มีอัตรา damage เพิ่มมาอีกสามแถวนะฮะโอ้โหถือว่ารุนแรงมากๆเลยนะครับคราวนี้เรามาดูแผ่น buff ดีกว่าโอ้โห แผ่น buff นะฮะก็จะมีส่วนของการเพิ่ม เอช พี นะฮะทั้งหมดสามแผ่นนะครับแล้วก็มีอีกแผ่นหนึ่งนะฮะเป็นแผ่นเลเวลเจ็ดในส่วนแผ่นคมดาบนะฮะก็มีหนึ่งอันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันนะฮะก็เป็นเลเวลหก สองอันคราวนี้นะครับเราก็มาดูตัวต่อไปนั่นก็คือตัวละครอย่างปู่บอมนะฮะก็จะมีค่าพลังอยู่ที่หกล้านแปดแสนนั่นเองครับผมโอ้โหถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะฮะและเลือดนะครับก็บอกได้เลยว่าอยู่ที่แปดล้านกันไปเลยครับคราวนี้นะครับในส่วนต่างๆนะครับปู่บอมนะฮะเขาไม่ได้เอา อย่างเสื้อปู่บอมนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้ ulti นะครับเขาก็เลยเออไหนๆแล้วก็ไม่ซื้อดีกว่าอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตรานะครับ อยู่ที่ ห้า ดาวนะครับและในส่วนชุดเซตต่างๆนะครับ ก็ หก ดาว หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ ห้า ดาว หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ สี่ ดาว สอง ชิ้นนั่นเองครับ คราวนี้เรามาดูออฟภายในกันดีกว่านะครับ ก็จะมี เอช พี อัตราต้านทานนะฮะ ก็จะทำให้ต้านทานเยอะขึ้น เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ในส่วนการ์ด buff นะครับ ก็ใส่ไปทั้งหมด ห้า ดาว สอง ชิ้น แล้วก็ สี่ ดาว หนึ่ง ชิ้นนะครับผมเออไม่ได้อัดเต็มมากมายเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเอามาแค่แจกของเฉยๆนะผมคิดว่า คราวนี้นะครับเราก็มาดูออฟภายในก็มีเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็โบนัสเปอร์เซ็นต์สามแถวนะครับ เอช พี อีก หนึ่ง แถว โอ้โห ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีอัตราต้านทาน สอง แถว พลังป้องกัน สอง แถวนะครับ แล้วก็พลังโจมตี หนึ่ง แถว ไม่น่าละครับ ก็เลยไม่ได้อัดเยอะเท่าไหร่นะฮะ ก็มีในส่วนของการ์ด buff พิเศษนะฮะ ก็เป็น เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ และก็ เอช พี สาม แถว ในส่วนแผ่นต่างๆนะครับ ก็ใส่ไม่ครบนะฮะ ก็จะมีใส่แค่ ห้า แผ่นนะฮะ ก็จะมีเกี่ยวกับพวกโอกาสถูก critical ลดลงนะครับ ทั้งหมด สาม แผ่นด้วยกัน มีแผ่นคมดาบนะฮะ แล้วก็แผ่นแน่วแน่นะครับ เพื่อทำให้โล่อึดมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม ในส่วนตัวละครต่อไปนะครับ นั่นก็คือซอมบี้แมนนั่นเองครับสำหรับซอมบี้แมนนะฮะ ค่าพลังก็อยู่ที่ห้าล้านหนึ่งแสนนั่นเองครับ เอช พี อยู่ที่สี่ล้านห้านะฮะ แล้วก็อาวุธนะครับ เป็นอาวุธ สาม ดาวครับ เพื่อ ultimate skill นะ แล้วก็ฮิวเลือดให้กับทั้งทีมนะ แล้วก็เอาไปเลยครับในส่วนของตราระดับ S นะฮะ โอ้โห หก ดาว แล้วก็อาวุธนะฮะ ใส่แค่กางเกงครับ ไม่มีเสื้อ ไม่มีถุงมือนะฮะ แล้วก็ไม่มีรองเท้าให้กับซอมบี้แมนเลยนะ ตัวเปล่าเลยนะ โอเคครับ เรามาดูเซตนะฮะ ในการ์ด buff นะครับ ก็ใส่แค่อันเดียวนะครับ ก็จะมีใส่เพิ่มพลังโจมตีเข้าไปนะครับ สาม แถว มีผลต้านทานนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ป้องกันนะครับ แล้วก็ในส่วนแผ่นต่างๆนะครับ ก็ใส่ไปทั้งหมด หก แผ่นนะครับ มีแผ่นหัวใจ สอง มีแผ่นเกี่ยวกับพวกต่อต้านนะฮะ แผ่นอลหมาดนะฮะ แล้วก็แผ่นคมดาบนะครับ สอง แผ่นนั่นเองครับผม ซอมบี้แมนตัวนี้นะฮะ ก็เป็นสายแท้งอย่างเต็มตัวเลยนะ โอ้ คราวนี้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเริ่มโหดขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนั่นเองครับ นั่นก็คือตัวละครอย่างเจนอร์นั่นเองครับ ผมบอกได้เลยว่าค่าพลังอยู่ที่แปดล้านเก้าแสนนะฮะ ไม่ได้เยอะเท่าคุณ Eve นะฮะ หรือมิส Eve นะครับ อยู่ที่พลัง เก้า ล้านใช่ไหมครับ แต่โอ้โห เลือดนะฮะ อยู่ที่เจ็ดล้านแปดนะครับ เลือดค่อนข้างน้อยครับ แต่ว่ามาดูนะครับ มีอัตรา critical นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์และมีหนำซ้ำนะครับ damage cri อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ นี่แล้วก็เป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้เจนอสตัวนี้ค่อนข้างโหดแล้วครับในส่วนต่างๆนะครับ ก็อาวุธ สาม ดาวของเจนอสนะฮะ นี่ แล้วก็มีตราระดับ S นะครับ ห้า ดาว ในส่วนอื่นๆนะครับ ก็เป็น หก ดาวนะฮะ ก็จะมาดูออฟภายในครับ เอช พี อัตรา critical นะครับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอช พี damage cri นั่นเองครับ ในส่วนการ์ด buff นะฮะ เราก็มาดูฮะ ก็จะเป็น เอช พี ใส่โบนัส speed สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ค่า เอช พี เพิ่มนะฮะ แล้วก็โอ้ โบนัส speed ทั้งหมดสามแถวเอ้ยสองแถวเลยนะฮะไม่น่าครับอ๋อเอาไว้แบบเปิดความเร็วอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของการ์ด buff เทคนิคนะฮะก็อัตรา critical สามแถว เอช พี สองแถวถือว่าสวยมากนะครับแล้วก็ในส่วนของเพิ่มกระหน่ำนะฮะหกสิบเสริมเข้าไปก็เหมือนแบบเป็นเซลล์โบลอสของพี่กายหงิดนะแล้วก็รวมไปถึงของคุณอีฟด้วยนะฮะเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับแต่ว่าตัวละครเจนอสอย่างคนของคุณอีฟผมคิดว่าน่าจะโหดกว่านะครับเพราะว่าเขาใส่เซตป่าเถื่อนด้วยอะไรอย่างนี้เนาะอย่างที่ผมเคยรีวิวไปนะเองครับในส่วนแผ่นต่างๆนะฮะก็ใส่เป็นหัวใจนะครับเลเวลเจ็ด สองอันคมดาบสองอันแล้วก็แผ่นแทงทะลุสองอันนั่นเองครับก็จะทำให้ติดต้านทานค่อนข้างน้อยลงนะครับแล้วก็ไม่หนำซ้ำนะครับ damage ยังค่อนข้างรุนแรงอีกด้วยนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ทำให้เจนอสตัวนี้ยิงแรงนั่นเองครับในส่วนต่อไปนะฮะโกเคสสึนะครับผมแปดล้านสามแสนนะฮะค่าพลังแล้วก็มาดูเลือดนะครับอยู่ที่แปดล้านสามนะฮะก็ไม่ได้เยอะมากมายสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเรามาดูในส่วนอื่นกันดีกว่าครับในส่วนของอาวุธนะฮะก็เป็นอาวุธสามดาวนะครับแล้วก็ตรามังกรนะฮะก็จะเป็นหกดาวนะครับในส่วนอื่นๆนะครับก็เป็นเซตสูตรนะครับเอาไว้โจมตีและฮิวเลือดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองคราวนี้เรามาดูออฟภายในกันดีกว่าครับก็จะมี เอช พี อัตราต้านทานแล้วก็ เอช พี นะฮะแล้วก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์ เข้าไปนั่นเองครับผมในส่วนการ์ด buff นะครับก็ใส่ห้าดาวหนึ่งแผ่นแล้วก็สี่ดาวสองแผ่นนะครับไม่ได้อัดเยอะเท่าไหร่นะฮะถ้าเกิดอัดเยอะผมคิดว่าเลือดน่าจะเยอะกว่านี้มีโบนัส เอช พี นะครับสามแถวนะฮะแล้วก็ เอช พี หนึ่งหมื่น หนึ่งแถวมีอัตราต้านทานทั้งหมดสามนะฮะโอ้โหกะจะแบบไม่ให้ติดคลีหรือว่าไม่ให้ติด damage เยอะๆเลยนะผมคิดว่าในส่วนตรามังกรนะฮะก็ถ้าเกิดสมมติติดต้านทานนะครับก็จะทำให้ค่า เอช พี นะฮะเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากโล่แตกนั่นเองครับมีอัตรา damage เพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ใช่อัตรา damage ดิอันนี้พูดผิดอีกแล้วนะเป็นอัตราลด damage นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage โบนัสนะฮะ เอช พี อีก เก้าพัน นั่นเองพลังโจมตีอีก หนึ่งพันแปดร้อย ในส่วนแผ่นต่างๆนะครับก็จะมีแผ่นเกี่ยวกับเพิ่มโล่นะครับแล้วก็เพิ่ม เอช พี ให้กับตัวเองเพิ่มเอฟเฟกต์ต้านทานให้กับโกเกสึโกเกสึก็จะมีการต้านทานมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีแผ่นคมดาบสองอันมีเพิ่ม เอช พี นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน มีแผ่นทรหดนะครับเพิ่มการลด damage นะฮะโบนัส ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต้านทานสูงขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ ต้านทานนะฮะอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของแผ่นต่อต้านนั่นเองครับและเรามาดูตัวละครสุดท้ายนะฮะของคุณ GodHappy นั่นเองครับนี่เรามาดูเลยดีกว่าสำหรับยุงแดงนะครับค่าพลังอยู่ที่เก้าล้านสองแสนนั่นเองครับพลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งล้านสองนะฮะ เอช พี อยู่ที่สี่ล้านสี่นะครับอัตรา critical ล่อกันมาเลยฮะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็ damage cri นะฮะโอ้โห หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า นะฮะผมบอกได้เลยว่าปาดทีนี่ขี้แตกแน่นอนฮะโอ้โหคราวนี้นะฮะสำหรับมงกุฎยุงนะครับก็อัดไปเลยสี่ดาวตราอสูรนะฮะก็หกดาวในส่วนอื่นๆนะครับก็มีการโอ้โห ใส่เซตสูตรนะครับก็คือโจมตีไปด้วยหิวเลือดไปด้วยไล่โจมตีผมก็คิดว่าน่าจะหิวเลือดเหมือนกันนะเอออันนี้เพราะว่าทุกการเคลื่อนที่นะครับก็จะทำให้เกิดการหิวเลือดนั่นเองแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้เพิ่มนะครับในส่วนของ buff นี้เรามาดู op ภายในกันดีกว่าครับก็จะมีโจมตีอัตรา critical นะครับโจมตี damage crit โจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์นะฮะและก็การ์ด buff นะครับก็ใส่ไปเลยครับหกดาวนะฮะทั้งหมดสามแผ่นกันเลยทีเดียวแล้วก็แผ่นหลักๆนะฮะก็จะมีการเพิ่มโจมตีอัตรา damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ สองแถวนะฮะก็จะมีเพิ่มไล่โจมตีนะครับก็เป็น skill นะฮะที่ติดตัวของยุงแดงเลยนั่นเองครับในส่วนอื่นนะครับก็โบนัสโจมตีสามแถวเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะแล้วก็มีส่วนอัตรา critical นะครับสองแถวแล้วก็มี เอช พี นะครับสองแถวนะฮะเอ้ยอัตรา critical สามแถวนี่มาและมาดูนะครับแผ่นทักษะนะฮะโอ้โหใส่ไปเลยครับแผ่นเลเวลเจ็ดนะครับคมดาบสี่อันโอ้โหแรงจัดๆนะฮะและเรามาดูในส่วนอื่นนะครับก็จะมี damage ulti เพิ่มแรงขึ้นนะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีอัตราต้านทานสูงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ และในส่วนของอีกแผ่นหนึ่งนะฮะก็โอกาสติด critical ลดลง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองทำให้ยุงแดงนะฮะติด critical ยากมากยิ่งขึ้นและก็ยืนได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมนี่แหละครับก็เป็นทั้งหมดนะฮะของคุณ GodHappy นั่นเองและในศึกวันอาทิตย์นี้นะครับ Miss Eve นะฮะได้บอกว่าคุณ GodHappy นะฮะจะได้สู้กับคุณ Nobody X นั่นเองครับผมก็ต้องรอรับชมนะฮะว่าคุณ Nobody X นะฮะจะสามารถชนะคุณ GodHappy ที่ชนะทั้งหมดสี่ตาติดหรือสี่ week ติดได้หรือเปล่านะฮะแต่ก่อนหน้านั้นนะฮะก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปนะครับเราไปดวลกับคุณ GodHappy สักนิดหนึ่งดีกว่านะฮะโอเคเราไปลุยกันดีกว่าครับผมลุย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 คราวนี้นะฮะโอ้โหเจนอสได้เปิดก่อนนั่นเองครับโอ้เจนอสเปิดก่อนแล้วก็ตามด้วยซอมบี้แมนฮิวเลือดให้กับทีมนะเจนอสยิงไปก่อนหนึ่งทีครับปั๊มตัดสินโซดาโคโอ้โหหมดทีมอ่าอย่างนี้นี่เองฮะ หมดทีมเลยนะต่างนะฮะกับคุณอีฟนะครับคุณอีฟนะฮะจะ ultimate skill จากหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับเพื่อลดลูกไฟก่อนนะแต่ว่าคุณแฮปปี้ใช้เจนอนนะครับในการ ultimate skill แล้วก็ใช้ตัวละครอย่างซอมบี้แมนฮิวเลือดนะครับแล้วก็ยุงแดงปาดแล้วก็ตามด้วยตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือหมาเฝ้าบ้านแมนในการ ultimate skill นั่นเองครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะeieiko Kazuki คนเดิมคนนี้ก็มารีวิวนะฮะ top เซิร์ฟอันดับหนึ่งหกสิบเอ็ดนะฮะว่าที่แชมป์อีกหนึ่งคนนะฮะหรือว่าเป็นตัว bug ของเซิร์ฟอีกหนึ่งคนนะฮะที่จะได้ไปท้าประลองนะครับกับคุณ Nobody X หรือว่าพี่บัตของเรานั่นเองครับทุกคนก็อย่าลืมเชียร์นะฮะให้กับทั้งสองคนเลยนะครับคิดว่าฝ่ายไหนเป็นผู้ชนะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้โกคัสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ